อร่อยเลิศ อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้อยากชวนมานะคะที่ Mana Garden Café and Restaurant อยู่ถนนทวีวัฒนาการจนาภิเษกซอยร่มรื่นลองไปฟังกับเชฟ owner นะคะเชฟอานนท์เอกพัชรวรรณเชฟเบลสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
Mana Garden Café and Restaurant ของเราจุดเด่นและธีมของร้านเป็นยังไงจ๊ะ
ผมได้มีโอกาสร่วมงานกับทางเชฟที่ออสเตรเลียมา สิบสอง ปีนะครับ ก็มีความรู้แล้วก็นำมาใช้กับทางร้าน ร้านเราเป็นอาหารไทย modern นะครับ เราจะนำวัตถุดิบจากท้องถิ่นของเรามาผสมผสานอยู่ในเมนูของเรานะครับผม
ค่ะไปเมนูแรกที่ภูมิใจนำเสนอของ Mana Garden Café and Restaurant จ้ะ
หอยเชลล์มานานะครับ จะเป็นหอยเชลล์โฮตาเตะจากฮอกไกโด เราจะใช้มะอึกเป็นส่วนประกอบของจานนี้ด้วย ซอสจะเป็นซอสยำมานาครับ จะเป็นน้ำยำ
ค่ะ
base จากส้มเขียวหวานนะครับ ผักด้านบนจะเป็นผักตามฤดูกาลนะครับ ราดด้วยน้ำมันผักชีไปเรื่อยนะครับ
ไปเมนูที่สองจ้ะ
พิซซ่าของเราจะมีหลากหลายหน้าที่นำเสนอวันนี้จะเป็น smoked salmon แล้วก็ smoked ham นะครับ แป้งหมัก สาม วันนะครับ สไตล์นโปเลียนนะครับ คู่กับชีส burrata smoked ham แล้วก็ smoked salmon ครับผม
ค่ะ ค่ะ
ส่วนซอสนี้จะเป็นซอส Thousand นะครับ เราจะนำขอบพิซซ่าเนี่ยมาจิ้มกับตัวซอส Thousand ได้เลยครับ
ไปต่ออีกจานอันนี้
สปาเกตตี้พริกแห้งเบคอนครับ ในตัวจานนี้จะมี smoked bacon นะครับ แล้วก็เป็น smoked ไส้กรอก เราจะใช้น้ำมันพริกเผาที่เราคั่วเอง จะเป็นพริก สามชนิดนะครับ
อืม
จะมีกลิ่นหอมของคั่วกระทะ แล้ว on top ด้วยชีสพาร์เมซานครับผม
ค่ะ ตำถาดเป็นยังไงจ๊ะ
น้ำปลาร้าของเราเป็นน้ำปลาร้าสูตรพิเศษนะครับ กลิ่นปลาร้าเราจะไม่แรงมาก จะมีเป็นเห็ดเข็มทองนะครับ คลุกกับตัวผงลาบ แล้วก็เป็นสะโพกไก่เราซูวี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ชุ่มฉ่ำและหนังกรอบ
อืม
ส่วนหมูยอเราเอามาจากอุบล ทุกอย่างเรารวบรวมอยู่ในถาดนี้อยู่แล้วนะครับ ส้มตำเรามีให้เลือกหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นตำลาว ตำปูปลาร้า หรือว่าตำไทยนะครับผม
ค่ะสุดท้ายเป็นยังไง
ครับ ครับในยำหมูเดินเล่นนะครับ เราจะใช้เป็นสันคอคุโรบุตะนะครับ หมักด้วยซอสพริกไทยดำ ส่วนในตัวยำจะมีตัวมะอึก แล้วก็ผักตามฤดูกาล
ดังนั้นคุณมาแต่ละครั้งอาจจะเจอผักที่ไม่เหมือนกันแต่รับประกันว่าหมูเดินเล่นไปเจอของดีที่สุดสำหรับคุณเครื่องดื่มเราเป็นไงจ๊ะ
เราก็ยังมีเครื่องดื่มมากมายนะครับ ที่นำเสนอวันนี้จะเป็นตัวกาแฟเกาลัดนะครับ อีวามาลอตนะครับ จะเป็น signature ของทางร้านนะครับ จะมีกลิ่นเกาลัดออกจากคาราเมลคาราเมลหน่อยนึง
หรีดต้องขอการันตี Mana Garden Café and Restaurant เป็นอร่อย
เลิศ
เลิศ
เชิญมาได้ที่ร้าน Mana Garden Café and Restaurant ตั้งอยู่ที่ถนนทวีวัฒนากาญจนาภิเษกซอยร่มรื่น โปรแรงอร่อยเลิศกับ เอ ไอ เอส
อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ เอ ไอ เอส ยินดีจะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้านี่ค่ะอยากให้แวะมาที่ Mana Garden Café and Restaurant เพียงคุณแค่ใช้ เอ ไอ เอส Point หนึ่งคะแนนเท่านั้นก็จะรับสิทธินั้นได้เลย
ครับลูกค้ารับสิทธิ์ส่วนลดค่าอาหาร สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อรับประทานอาหารที่ร้านหรือสั่งกลับบ้านตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับขอบคุณแคมเปญดีๆจาก เอ ไอ เอส ที่ช่วยโปรโมทร้าน Mana Garden Café and Restaurant อย่าลืมมาใช้สิทธิ์ที่ร้านกันนะครับ
แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีขอขอบคุณแฟนๆรายการที่รับชมลาไปก่อนและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ติดตามข้อมูลดีๆเลยนะคะและโปรโมชั่นเลิศๆผ่านช่องทางที่หรีดขึ้นให้ไว้นี้นะคะอยากให้แอดกันเลยนะคะอร่อยเลิศคุณหรีดลาไปก่อนสวัสดีค่ะ